แซ่บปะล้ำปะเหลือ จีน่าเดอะเฟซนุ่งบิกินี่ไม่ได้เด็ดมันเผ็ดมาก เป็นอีกหนึ่งตัวยงเรื่องความเซ็กซี่ของวงการบันเทิงสำหรับนางแบบ นักแสดงสาวจีน่าวิรายา หรือจีน่าเดอะเฟซที่นับวันยิ่งเผยให้เห็นความแซ่บแบบจัดเต็ม ที่ไม่ว่าจะมาชุดแหวกเว้าส่วนไหน ก็เรียกความฮือฮาได้เต็มคาราเบลเลยค่ะ ล่าสุดทำเอาเดือดขั้นสุด เมื่อสาวจีน่าออกมาปล่อยซีนแซบมาในลุคบิกินี่ตัวจิ๋วลายสดใส อวดเต้าล้นทะลัก หน้าท้องแบนราบ สัดส่วนสุดเป๊ะ ผิวขาวสว่างกระแทกตา บอกเลยว่าลุคนี้ไม่ได้เด็ดมันเผ็ดมากจริงๆค่ะ ซึ่งชาวเน็ตก็ไม่รอช้า รีบเข้ามากดไลค์ให้สาวจีน่ากันสนั่นไอจี